สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน สีนอยวันนี้ ได้อะไรเอ่ยมาดูกันนะคะ ว่าสีนอยเราได้อะไรบ้าง รอบที่ผ่านมานะฮะ อ่ะ นี่ คือรอบที่ผ่านมาอยู่ข้างบนนี้เด้อ อยู่เทิงๆนี่เด้อพี่น้อง นี่นี่อยู่บนนี้ กระดาษเราอาจจะใบเล็กแต่ว่าตัวเลขเราชัดเจนนะฮะ กระดาษอาจจะใบเล็กแต่ว่าชัดเจนนะ ถ้าใครไม่ชัดเจนแคปค่ะแคปนะคะ แนะให้แคปนะคะ แนะให้แคป 4 2 3 6 1 6 1อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่บนนี้ ถ้าใครไม่กลับก็ไม่ได้ค่ะ แค่นั้นค่ะทุกคน 49 49ก็ต้องวินเอานะฮะ 49แต่ว่าเราได้4ค่ะ แล้วก็49นะคะ 88เราไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง หันพัดลมก่อน ร้อน ร้อนแท้ร้อนวาเด้อ เนี่ยต้องตรงนี้นะทุกคนถึงจะได้นะคะ นี่เห็น49ไหม ปกติ 61อีกแล้ว ปวดหัวก็61เนาะ ได้5ค่ะ 031ค่ะ 50ได้5นะคะนี่ ได้5ได้เท่านี้เองทุกคน ตามมีตามเกิดจริงๆ <laughs> ยากกันนั่นเด้อ ยากเหมือนกันเด้อ สำหรับนอยเด้อพี่น้องบอกให้ 4นอยในใบเดียวอ่ะ มีแต่คนเขาแยกนอยแต่เราแบบทำใบเดียวนะทุกคน วัดใจไปเลย ได้บ่ได้ก็วัดใจไปเลยนะทุกคน ฟาวเด้อ เสียบแบตก่อนเด้อ แบตหมด ลืมซัดแบต ลืมซัดแบตนะทุกคนให้มันใจเย็นๆทันแน่นอนวันนี้ ไม่ทันอันใดก็ทันอันหนึ่งแหละ มา วันนี้ไป231ได้นะฮะ ไป231ได้ ใครชอบ1ก็ไป1ได้นะคะ กันหน่อยค่ะ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนนะคะ กันไว้นิดหน่อยค่ะ ถ้ามี15เขาชอบมี75นะคะทุกคน เบิ้ลอะไรดีล่ะ วินก่อน วินก่อน นี่ ดูตัววินให้ดีนะฮะ ถ้าใครชอบเด่น1กับ7ก็ไปได้นะคะ10 14 17 70 73 76นะ10 14 17 70 73 76 1กับ7นะมาแน่ๆนะคะสำหรับนอยนะทุกคนแต่ว่าเขาจะมาในแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ ฮะ นะทุกคน กันเบิ่งให้ดีเด้อ ทุกคนสามารถแคปนะคะแล้วก็ไป ขยายดูนะคะทุกคนแคปนะแล้วไปขยายดูได้นะเราสะดวกแบบนี้ค่ะง่ายดีค่ะเก็บไว้เป็นเล่มเลยนะคะง่าย ถ้า ไม่เราซื้อได้เราได้ซื้อกระดาษแบบนี้มาแล้วก็เลยเขียนแบบนี้นะคะทุกคนเขียนลงในกลุ่มก็เขียนแบบนี้แหละแต่ใบใหญ่จะใบใหญ่ ลงในกลุ่มจะเป็นใบแบบนี้ อันนี้ใบเล็ก ใบกลุ่มก็จะเป็นใบแบบนี้นะใบใหญ่ๆนะทุกคน ใครอยากได้หุ้นเข้ากลุ่มเนี่ยแอดไลน์มาได้เลยนะคะตั้งแต่เช้ายันเช้า คำนวณแบบเยอะมากไม่มีเวลารายงานผลให้เลย ที่จริงจะต้องรายผลตรงหน้า YouTube นะข้างหน้า ตรงโพสต์อะแต่เราไม่ได้ทำไม่มีเวลาทุกคน นี่นะทุกคนนี่ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน นะขอให้โชคดีนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อขอให้โชคดีนะคะ